สัญญาณมันแรงต้องลดลงหน่อย เช็คเช็ค1 2 3เช็คเช็ค test test ร้องเพลงอะไรฮะ
ไอ้นี่ตัวเอฟเฟกต์ใช่ไหม
เอฟเฟกตัวนี้เอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์ปรับเสียง
เอฟเฟกเสียง เอาเพลงอะไรครับเดี๋ยวจะเปิดให้ เช็คเช็ค test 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 เช็ค
เอาเพลงทรายกับทะเล
ทรายกับทะเลฮะ
ตัวจริงนู่น
ทรายกับทะเล เป็นไมค์ที่เฮียต้อยแก้ไขหมดแล้วนะ ที่ว่ามัน เสียงรบกวนวีดวาดวีดวาด ตัวนี้จะแก้ไข
ไม่วิดนะอยู่ใกล้ลำโพงก็ไม่วิด
มันแก้ใช่ มันจะแก้ตัวนี้แก้ไขดีแล้ว
ปกติไมค์เนี่ยเข้าใกล้ลำโพงไม่ได้
ไม่ได้ฮะตัวนี้ก็
อ่า
ทุกอย่างแก้ไขหมดถึงได้บอกว่าลูกค้าว่า มันเราร้องแล้วไม่เหนื่อย
อ่า
แนะนำซื้อไม้นะซื้อไม้เฮียต้อยอย่าแนะนำลูกค้าตลอดเลยซื้อดีไปเลย
ลองไม่ต้องใช้ลมเยอะ
อย่าไปซื้อแบบ ห้ามซื้อถ้าเราไปซื้อกักๆนะ บางทีลูกค้าไปร้องแล้วก็หงุดหงิด บางทีประหยัดประหยัด มันจะหงุดหงิดเรา บางทีร้องเพลงไม่ได้อย่างใจก็หงุดหงิดแทนที่จะร้องเพลงสัก
เหนื่อย
4 5 5 เพลง6 เพลงกินเบียร์ไป เลยไม่อยากร้องแล้วเพราะบางทีไม่เฮียต้อยจะแนะนำลูกค้าทุกคนเลย อย่าไปประหยัดซื้อดีไปเลย ซื้อของซื้อให้ซื้อดีไปเลย แต่ลูกค้าก็ต้องตัดสินใจเองนะก็ได้แต่แนะนำ แล้วก็ซื้อให้จบ เช็คเอาเพลงอะไร
นกมายืนนี่ดิยืนตรงนี้ จะได้ฟังเสียงด้วย ได้ฟังเสียงนู่นเนี่ยจะได้ฟังด้วย
อันนี้คือลูกค้าสงวนลิขสิทธิ์นะคะ
ฟังลำโพง
ไม่ให้เห็นหน้านะ ให้ได้ยินแค่เสียง
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นแรกเจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมาเท่าไหร ก็ยังรักได้อีก
สักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้า ไป ที่คนมอนมินพลัดถิ่นมา ไกล ขอพึ่งชายคาและอาศัย โปรดเห็นใจสาริกา ค่ำคืนนี้พี่ไรที่ซุกหัวนอน ร ขอเพียงพักผ่อนสักคืนเธอนาแก้วตา เพียงอาศัยทาง
แต่ลูกค้าชอบกระแทก
ครับแล้วก็ตัวนี้
ก็ต้องเป็นตัว BV
ครับ
แต่ว่าออเดอร์6เนี่ย
ครับ
มันจะออกไปทางนุ่มๆลอยๆคาราโอเกะดีฮะร้องเพลงดี
อืมได้เลย ครับ
ถ้าร้องเพลงนะต้องเน้น
ครับ
น้องร้องเพลงร้านอาหาร หรือว่าวัด
ครับ
จะต้องเป็นออเดอร์6
อืม
ราคาเท่ากันฮะราคาเท่ากันดอกตัวเดียวกันด้วย
ครับ อืม
เป็นดอกวัดเท่ากันดอกตัวเดียวกันแต่ต่างกันที่ทรงตู้
แล้วถ้า มีอันนี้นี่
เสียงกลาง
เสียงกลาง อันนี้
ตัวที่เปิดนั้น300 วัตต์
ตอนนี้300 วัตต์ใช่ไหมครับเนี่ย
นะ 300 วัตต์ถ้า400 วัตต์จะเป็นตัวนี้ตัวใหม่
ต้องโพพิษ โบยบินด้วยใจอาวรณ์ ขาดที่พักผ่อนไปก่อนเถิดสา ริกา เพราะขาดที่ไม้ ขาดร่มไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สา
ต่างกันที่ไว้
ครับ
วัตต์จะสูงกว่าแหลมตัวเดียวกันนะแหลมตัวเดียวกัน ต่างกันที่ทรงตู้เนี่ย
ครับ
ทรงตู้มันทรงใหม่
เนี่ย
ตะแกรงปั๊ม
อืม ถ้าเป็นเซตนี้อย่างนี้มัน
15,900ถ้าเป็นเซ็ตเขานะ
ครับ
จะได้เสียงกลาง300 วัตต์
ครับ
แต่ถ้าจะเอาเสียงกลางเปลี่ยนเป็น400 วัตต์เป็นตัวนี้
ครับ
เพิ่มใบละ
ครับ
500ต่อใบ
ครับ
ก็เพิ่มอีก2ใบก็อีก1,000ก็เป็น 16,900 อย่างมารับเองเนี่ยลดให้400
ครับ อืม
ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเปลี่ยนหมด
แต่ดูก็น่าเปลี่ยนราคาแล้ว
ไม่มันจะดังแรงชัดกว่าวัด
ใช่ก่อนโอเค แล้วก็อย่าได้ชุดที่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันเป็นแบบชุดแบบนี้อยู่ แต่มันก็ครบเซตนะฮะมันก็เปิดดังอะไรดังได้แต่ทีนี้ผมจะไปคอร์สต่อก็คือเหมือน
อ๋อ มันมีรูนี่มันมีรูให้เสร็จอยู่แล้วนี่
จะ ครับ
เอาเนี้ยเพราะว่าตัวเนี้ยเอามาทำกลางเลย อย่างเพราะว่าตัวที่จะเอาไปใหม่ไปทำเป็นเบสก็ย้ายจากที่ตัวเสียงกลางเนี่ย เอามาเข้าซับเลยคู่เนี่ยแล้วก็เอาเดี๋ยวซื้อสายสัญญาณไป2เส้น
ครับ ครับ
เอามาเข้านี่เลยฮะเข้าคู่นี้เลยเนี่ย
ครับ
เข้าคู่นี้เลยคู่เนี้ยเอามาเข้านี่เลย
แล้วตอนนี้เพราะว่าชุดนี้ก็ไม่ได้ใช้ละ
ตัวนี้จะทำเป็นไม่ก็จะทำเป็นเพราะ
ครับ
power มันแรงเอาตัวนี้เอาไปทำเป็น sub ได้ถ้า power มันแรงนะ
ครับ อ่าครับครับ
เอาไปทำเป็นเอาเป็น sub ตัวนี้ไปทำเป็นกลาง
ครับ
ก็จะเป็น power 2ตัวตัวที่มีอยู่แล้ว เลือกเอาถ้าเกิดว่าถ้ามันแรงถ้า power ตัวใหญ่แรงเอาไปทำเป็น sub ตัวที่เอาไปเนี่ยไปทำเป็นกลาง
ครับ
หรือว่าตัวที่มีอยู่แล้วมัน เปิดแล้วแรงไม่พอ
ครับ
ก็เอาไปทำเป็นกลาง
ครับ
เอาตัวนี้ทำเป็น sub เพราะว่าตัวนี้มันได้อยู่แล้ว
เป็นซับ ครับอืม
ก็ต่อแบบนี้ฮะซื้อสายสัญญาณไปอีก2เส้นเอามาเข้ากลาง
ครับ
เอามาเข้ากลาง
อืม
ก็จะเป็นสเตอริโอเลย ก็เพราะว่าตัวใครตัวมันเลย แต่ตอนนี้ต่อแบบแบ่งครึ่งอยู่ฮะครึ่งไปทำกลาง ครึ่งหนึ่งมาทำเบส
ครับอ่า
แต่ถ้าลูกค้าจะไปทำเป็นสเตอแบ่งไอ้ตัวใครตัวมันก็ ดึงจากสายสัญญาณตัวเนี้ย คู่นี้ไปทำคู่นี้ทำเบสคู่นี้ไปทำกลาง
อืม ไอ้เนี่ยไม่จะมีไอ้นี่ด้วยซื้อนี่เพิ่มอีกใช่ไหมปีเพิ่ม
กันเนี่ยเป็นชุดของเขาเลย
ออกเป็นช่วงของเขาเลยใช่ไหม
เป็นต้องลูกค้าได้ไปหมดเลย ลูกค้าซื้อสายสัญญาณไป2เส้นเส้นละ100นะ
ครับ
ลูกค้าไปเจ็บ power ที่มีอยู่เนี่ย ที่ลูกค้ามีอยู่เนี่ย
ครับ
รูอย่างเงี้ย ที่มีอยู่นะ ลูกค้าที่มีถือว่าลูกค้าที่มี power อยู่แล้ว ซื้อสายสัญญาณนี้ไป2เส้น แล้วก็เสียบเข้าที่รูที่เสียบนั่นแหละรูที่มันมีรูอยู่แล้วนี่
มันจะมีตัวขวางตัวนี้ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
นั่นมันเห็นแล้วมันมีรูอยู่แล้วลูกค้าจะมีรูอย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ยเห็นถ้าเห็นแล้วเนี่ยชักออกมาชักของเดิมออกมา
ครับ
เนี่ยรูเนี้ย อันนี้ลำโพง รูเนี้ยลูกค้าเสียบเข้าไปเลยเอาออกมา ถ้าเอาตัวนั้นมาทำเป็นซับอ่ะสมมติว่าเอาตัวนี้ไปทำเอาตัวนั้นไปทำกลางก็ได้
ครับ
ชักเราชักสายอันนี้ออกมาเป็นทำเป็น sub ตัวที่เอาไปทำเป็น sub ตัวที่ลูกค้ามีอยู่แล้ว
ครับ
เอาไปทำเป็น sub ก็ได้แล้วทำเป็นเบสก็ได้แล้วทำเป็นกลางก็ได้เนี่ยเอามาเสียบเข้าคู่นี้
ครับ
เนี่ยเอาทำเป็นกลางก็ได้อ่ะ ตัวนี้
อืม
อย่างเงี้ย
ครับ
สมมติว่ายกตัวอย่างว่าเอาตัวนี้ทำเป็นเบสอ่ะตัวนี้ทำเป็นกลาง จะได้ไม่งงอ่ะ จะได้ไม่งงนะ
ครับ
ตัวนี้ทำเป็นตัวล่างทำเป็น sub ทำเป็นเบสทำเป็น sub ลูกค้าก็มาเข้า sub นี่เลยฮะคู่นี้ฮะ RL เนี่ย
ครับ
ที่เขาเขียนว่า sub R sub
แล้ว
L เนี่ยลูกค้าก็เสียบเข้าไปเลย เนี่ยก็จะได้เบสละเบสอย่างเดียวละนะ
ครับ
ถ้าลูกค้า power ที่มีอยู่ เนี่ยเรามาทำเป็นกลาง กลางซ้ายกลางขวานะแค่นั้น ตัวใครตัวมันเลย
อืมครับก็ได้กำลังมองอยากจะ
อย่างเงี้ย
ครับ
ต่อแบบให้ลูกค้าดูง่ายๆ
ครับ
แล้วก็ คู่นี้ตัวบนเนี่ย เราเอามาเข้ากลาง